ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนพบพ่อกับสาบัวอีกแล้วเนาะพบพ่อกับสาบัวเมื่อนี้กะคึมผ้าคึมพลมืดพลคือพลสิโตกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอบเอ้า คือว่าได้หอดยามไห้ยามนาได้เนาะมืดผ้ามืดพลเป็นเรื่องธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเลย อ่า มื้อนี้สาบัวก็มาหาทางแม่ตู้นินพ่อแม่พี่น้องเลย มาหาทางแม่ตู้นินเพราะว่ามือก่อนมากะ อ่า มามือก่อนกับบ่เจอ ว่าสิมาเบิ่งทางแม่ตู้เพิ่น เฮ็ดตูบ เฮ็ดตูบน้อยไม้นี่แหละเนาะเพราะว่าตูบน้อยเก่านี่ก็ ถ้าเวลาฝนตกมานี่ก็ฝนหัว อ่าต้องนอนคด นอนคดอยู่หั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตูบน้อยของแม่ตู้นี่ก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้อยชมชื่ออีดี ทางแม่ตู้ก็สิเฮ็ดตูบน้อยใหม่ก็บ่ฮู้ว่าแล้วละบ่เนาะ มามือก่อนก็บ่เห็น อ่ะมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยมาหาทางแม่ตู้อีกเทื่อนึง ก็เฮ็ดเองเลยทางแม่ตู้ก็เฮ็ดเอง ตูบอ่าที่แม่ตู้นอนเฮ็ดเอาเองบ่มีไผเฮ็ดให้เนาะ เพราะว่า อยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินผู้เดียว ไปเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายกับแม่ตู้ก่อนอยู่เฮือนบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามาลุ้นเบิ่งว่าทางแม่ตู้อยู่บ่เนาะ ไปไปเบิ่งไปชมน้ำกัน อืมคุณ นั่งอยู่ตูบน้อยแอมแซมบัดนี่ สบายดีแม่ตู้ สบายดี ไอ้ยังบ่ทันแล้วครับ
แล้ว
เออ คือตำแท้นี่ แอมแซมอยู่บัดนี่ปลูกผักใช่อีกนี่
อืม
เฮ็ดบอนดินบอนนั่งบ่นี่
ไม่ อืม นั่ง
จักบอนนอนจักบอนปลูกผักอันนี้
มีบนอันปลูกผัก
มาสิไปทางนั้นก่อน อยู่มุมนี่คือสีมืดมืด
มัดผัก เอาผักมากออกมีบนมัดมันได้
อันนี้ปลูกเอาบ่แม่ตู้นี่ปลูกบ่
ฮะ ฮะ ปลูกเอาวะ
เป็นอีหยังหมากยังแม่ตู้
มั่ง มาหอยหอย
เออ
คมไว้นี่
อ่า
ไปซื้อนำเขาเจ้ามาปลูกนี่ เห็นดีมัน
ผักเนี่ยของแม่ตู้
ดอกนอกของเนี่ยดอกใหม่
อืม มักบวบเนาะตู้เนาะ
อืมมันเบิดมันน้อย
เออเอา
เป็นหน่วยแล้วนี่
เอาไว้เห็ดแนวบ่นี่
เออปลูกมันหน่วยทั้งอีนั่น
เออหน่วยนำอิด
เขาก็บ่มีแนวนี่มีมีแต่แนวมักโบมนี่คนมาปลูกขึ้นเป็นมันน้อย
เออ เป็นหมากเดียวเนาะ เป็นหมากเดียว เอาไว้เห็ดแนวเลย
วาย
ตรงน้ำใช่บ่นี่
โอ้ยโฮดพักเนี่ย
เออ สิมานอนแบบปลูกผักปลูกหยังใช่เบิดแหละนี่ชงมอเล่น เออ ปลูกผักบงผักใช่เลยนี่
อืม
อยู่ในนานบ่งามแล้วมาบงไหม
อืม
เออ
ให้มัน ให้มันใหญ่นี่ มักอันเป็นใหญ่หน่อยนึง เดี๋ยวนี้มันอันเก่า
ใช่
หวาน
ใช่ปุ๋ยอยู่บ่
มันได้ใส่ปุ๋ยเอาใส่ขี้ไก่ใส่
เออขี้ไก่สองตัวมันบ่
ขี้ไก่ใส่เก่าหันก็ปลูก
อืม
แล้วก็หวานอีกหวานหันกำลังออก
เฮ็ดเองเลยบ่แม่ตู้นี่
อืม
ฮะตูบน้อยนี่
เฮ็ดเอาเอง
มุงเอง
อืม
บ่มีไผมาช่วย
ใช่แหละ
พ่อละบ่หลังกะสีนี่บัดนี้
เพราะว่ากันตึงซ้ำมานี่ปล่อยมันมันฮอดผี
อืม
มันบ่พอดี
ยังอีกแถวหนึงนะเว้าได้กันเนาะ
อืม
ยังอีกแถวหนึงใส่ให้คุ้งพุ่นนั่นแล้ววะ
อืม
อ่า บ่พอฮะ ฝนตกมานี่ มื้อวานนี่หัวอยู่บ่นี่แม่ตู้หัวบ่
บ่ฮู้นี่หัน
บ่หัวบ่
บ่เป๊ะนี่หัน
เออ เฮ็ดแบบมาตรฐานเลย คือบ่ย่อขึ้นอีกแน่
หวาน
ย่านน้ำไหลคืน
มันครึ่งเนี่ย มันครึ่งนั้น
เออ
กันเอานั้นชูมาทางนี้นี่ได้
อืม
ตัวคนเอาชูไปทางนี้
ๆอ้าว
แล้วมันเอาไป มัดพักก็สิเนี่ย
เหมาะแล้วนอนแม่ตู้เนาะ
กันมีอันบังกันเนาะ
สิเฮ็ดจักห้องนี่ตู้ เฮ็ดชุดพุ่นเลยบ่
อืม
ค่ะคือปลูกผักปลูกหยังใช่ค่ะ
โอ้
ฮะ
ยามในที่เด็กขายพักให้ก็ยังไม่ได้ปลูกด้วยกะมีใหม่ตัวนี้
อืม ย้ายมานอนเทิงพี่ก็ เฮ็ดสีกว้างๆแน่เนาะจังบ่ได้นอนคด <laughs> นอนหันบัดนอนคดอยู่
โคตรเด้อ
อืม เฮ็ดแบบอัน เฮ็ดแบบเตียงนะเนาะตู้เนาะ
อืม
คิดว่าแม่ตู้แบบอันสินอนทั้งพื้นเนาะบ่แม่นใช่เนาะเฮ็ดแบบเตียง
เพิ่นเพิ่นเก่าก็น้อยว่าโหไปทางนี้
เตียงนอน เออ พี่มานั่งทางนี้ตู้ ทางนั้นคือสีมืดๆแดดช่อง อืม น้ำกินบ่นะ
อืมน้ำกิน
น้ำพล
พ้นต้มแล้ว
เออ
ชุกแล้ว กุบกุบก่อน
ว่ามือเอาไปขายบ่ผักหญ้านี่ฮะ
โอ้จักกี่วันหนูบ่ได้มือขายสักกำ
นานๆเอามือ
อืมมันบ่มีเนาะ
อ่า
มันบ่งาม บ่หาเดี๋ยวข่อยปลูกหมดแล้วมันนี่ ฝนบ่ตกแล้วตายหมด
อืม มันได้ใช้พุนใช้พุยเนาะ
อืม
ผักก็เลยยุบกับผลตกหลายเนี่ย หากอันตูบ ผลตกมือบ้านนี่ตูบไม้นี่บ่ได้หัวเนาะตูเนาะ
อืม
บ่ได้หัวแต่ตูบเก่านี่หัวบ่
อืมโห
หัว อ่าแม่ตู้น่าจะเอาอัน แผ่นดังกะสีนี่ไป อันเฮ็ดใหม่ทางนั้นก่อน
จ่องก็อยู่หั่นแต่มันโหลายเอาจ่องกลางนะ
อืม
จ่อง
กั้งทางเทิงบ่
ในหันกลางก็ได้
เอา กั้งทางในมันก็ไหลลงใส่ผ้าเฮาห่มแล้ว
มันได้ยินมันได้บ่โหโห
อืม บ่ได้ลงสวนมื้อนี่
ลูกยิงไปเออ แมวไปอย่าไล่หนำ
น้ำลาย
น้ำนองให้มันแห้งน้ำมันแห้ง
อืม ก็เจ้าเป่งน้ำ อยู่ผู้เดียว
อยู่มันหามือใคร
ปลูกผักปลูกอันนี้ปลูกกับลูกบ่แม่ตุ
แม่ตู่ปลูกตัวเดียวมาละเดี๋ยวเขาขายเอา
เออ
มีอันมีเงินที่จ่ายก็เอาไปขายสิแม่ว่าสิ
เออ หากผักหญ้านี่แม่ตู้ปลูกเป็นผู้ปลูก อืม
เหมือนอันนี้ฮันแม่ตู่เฮ็ดหมดเลย
อืมอืม
ตัวเดียวมาเฮ็ดหมดเลย
ขยันเนาะ
จังหน่อยบ่มีอันสั่งที่ดอยที่กินมาก็ มาเอามาขายแม่ว่าสิ
เออ
แม่บ่มีแห้งที่มื้อนะ
เพิ่นคือบ่มาปลูกซะแม่ตุคือบ่มาปลูกมาเฮ็ด
โอ้มันก็หลายเวกเนาะแม่ก็ได้ไป
เออ ทางแม่ตู้ก็เลยปลูกไว้
อือปลูกไว้นี่แหละไว้
อ่า
ลูกบ่มีก็ลูกเอามาขาย
อืม
ยาเขา
แม่ตู้อยู่ผู้เดียวนี่ขายได้ชำใดกินชำนั้น
อืม
เบิดได้บ่ข้าวเดียวนี่
เขานะ
ยังมีกินอยู่บ่
มี
อืม
บ่ได้มือหึงแล้วเนี่ย
อืมผักหญ้าก็บ่ได้มื้อขายเนาะ
ไปยืม
ไผก็ปลูก
แต่พักใหญ่มือขายก็ไป
ไผก็ปลูกไผก็บ่ค่อยอยากชื่อกัน
อันเขาจะว่าอันนี้ อันนี้เนี่ย เขาจะว่าจังไว้เอาไปขายหือไม่ปานินเขาว่าสิ
เอ่อหมักบวบ
เออมันบุก
อืมยังบ่เป็นหมากนี้
เออเป็นแต่แลยำนี่เป็นแหละ
อืม
ปีกายก็ยำนี่เป็นนะเดือนสิบเอ็ดสิบสองหมู่นี่จึงอันเป็นเลยหมัง
อืม
อย่าปุ้ยก็ไม่ได้ใช้นี่
อืมอืม
ปุ้ยก็ไม่ได้มาฉีด
แม่ตู้นั่นว่าสิเฮ็ดแบบอัน แบบเฮือนครัวน่ะอยู่นี่บ่ เฮือนครัวน่ะเฮ็ดอยู่ทางนี้
อืม
เออทางนั้นน่ะก็คือบ่อนนอกบ่อนนอน
อืม
ชงบ่อนเล่น คักอยู่แม่ตู้เอ้ย นอนผู้เดียวเหมาะเลย
อันนั้นก็หวานมักเพชรหัน
อืม
มักเพชรเด้อมักผักกาดเด้อเอาไว้ ลูกมีบนปลูกเอาไปปลูกแม่หวานไว้
อืมอืม
เขาว่าอันมักมักเพชรอันขุนยุ่มเนื้อใหญ่ มันเข้าประตูมาเนี่ยมันยังหันแหละเนื้อใหญ่น่ะแหละ
อืมอืม อืม ดีเท่า ฝนตกเนาะแม่ตุมีได้มีน้ำใส่แน่
อืม อืม เอานำของเขาอันก็โอ้ยข่อยว่า อย่างไรดีเนาะไอ้มาเฮือนป้าแบบนี้ข่อยว่าสิ
<laughs> น้ำมันประปาก็บ่ได้
โพแตะกอนนี่ โพแตะกอนนี่กินเขียมาตัวนี้มันขี้เหล้า
อืม
ไทยเนาะ กินแล้ว เอาจนเขาห้ามไปหื่นจีไปหื่น
เออ น้ำก๊อกน้ำอันนั้นบ่มาเลยเนาะตู่เนาะ บ่มาเลย
เปิดก็บ่ได้นี่แข็งๆนี่
บ่น้ำมัน
น้ำลิ้นเฮานะ
น้ำแบบในหมู่บ้านน่ะนะ
หันแหละน้ำลิ้น
บ่มา
มาแล้วน้ำลิ้นก็ไปตกอยู่ห้องน้ำพุ่นเนาะก็
เออ
มาก็ เขาก็โตไปไว้หันกันมาเขาก็โตไปเขาในห้องน้ำ
เออ แต่น้ำประปานี่บ่ไหลเลย
น้ำประปาก็เปิดบ่ได้นี่แข็งๆเลยนี่
ให้กระเจ้าเลยมาเบิ่งมาเฮ็ดให้
บอกว่าบอกคนมาเก็บเงินก็ว่าสั่ง
อืม บัดยาม
นั่นแหละมาเก็บเดือนหนึ่งสิบห้าพันเดือนสิบห้าพัน
อ่า บัดยามมาเก็บเงินนี่เก็บเนาะบัด
อืม
น้ำบ่ไหลบ่ยังบอกให้มาเบิ่งให้บ่มา
บ่มา เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ อัน รถเขาเจ้ามาทะลุออกไปนี่เคินแป๊บน้ำหมดข่อยว่าเอา เอาอันรถโจกไปกลักเอาขี้หินขี้ทรายมาถมให้เขาเจ้าแด้
อืม
จังนั้นมันเสียเงินหลายไผที่เชว่า แม่นแนวนี่ว่า
แม่นแม่น
แม่นโอ้
ทางรถเนาะต้องเอา
ที่เจ้าหมู่บอกอัน
ดินมาถมมาหยังเลย
อืมที่เจ้าบอกโพยอ่อนหัน ไม่โอนว่ายาตายโอ้แม่น้องไผก็ไผก็บ่ดีใจเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อ แป๊บนำเขาก็สิได้หลาได้ว่ะ
<laughs>
อืม
เฮ้ยอันขาดยังแม่ตู้นี่ ขาดยัง นี่
ขาดใหม่
บ่พอยัง
บ่พอใหม่
อ่า
บ่พอใหม่ที่หลอกอันบ่นอน
เออถ้าว่ามีแบบไม้อ้อม
อืม
เรียบร้อยนี่ก็คือย้ายขึ้นมาเลยบ่นี่
อืมนอนก็ได้ออก
เออทางพุ่นแคบพุ่นเนาะ
อืม
อืม ลังกะซีก็ยังอีกแถวหนึง ยังบ่ทันพอ พ้นบ่สาดเข้ามาติตู้นี่
เอา เอาลัดบ่น่าแน่ลัดนะ
บ่ตู้ พ้นบ่สาดเข้ามาแล้วติ
จักอ่ะฝนตกเขาก็บ่ได้มาว่า
ฮะ เออ
นอนอยู่รูเด้
บ่ได้มาเจาะเบิ่ง
อืม
คือสิบ่ฮู้แล้วบัดนี้
บ่ฮู้เด้อ อันนี้ก็มันหักซุ่ม
หัวกระโตงเอาวะ
อืมนี่เอาน่ะมาตรงไว้หั่น
เออ
เอา กลงมาตรงไว้หั่น
เออผ้างอบ่น่ะ เออสิบายหยาบ
เอามากินแล้วนี่กินค่ะ
อืม
บ่ลืมบอกเขาแต๊ดที่แม่นี่นะ
เอาตัดถิ่มยังอะนะ
มันมันยังงอดังแรงแงกอย่างนั้นนี่
<laughs> ป้าไปหันแล้วเนาะ ได้ไว้หยาเสียหยาบ่
อืม อันยาหน่อยก็มือโลกเอา นี่มาคือวิ่งจัน คุณกุนเขี้ยวไงจ้ะ
เอออันนี้
อันนี้ อันก็กุนข้าวแล้วก็มันอันปลอมแล้วอันนี้มันเกิดปิ้นแล้ว
ปลูกปลูกอ่ะบ่หรือว่าเกิดธรรมชาติ
อืมปลูก ปลูกเอาไอ้
อ่านี่ตำโพดแม่ตู้เอ้ย
ก็โหดต่อยลายลายเตอหรอ
เออ ก้มเอานี่
อืม ตำ
อืมตำเนาะ
อืมเฮ็ดชูกว่า
อืม
ชูไป
จำคือมาแอมมาหยังก็สิได้เอาผักออกได้เนาะตูเนาะ
อืม
เป็นนานผักเบิดเลย มุงให้ผักได้นี่
หมู่พระผู้หมู่คนไม่หู
โอ้ยนี่นะแม่ตูฮะยังอีกแถวหนึ่งว่ะเนาะยันผลพระผลชาติเข้ามา
อืมก็น่ามาแทมแผ่นนึงเนาะจำผีเนาะ
เออ พอดีแถวหนึ่งนะเราแล้วก็
อืม
คักดูเลยแม่ตูเอ้ย เนาะ
อืม
คักอยู่
นี่ตังอันนั้นนะก็ให้หล่มลงนะ
เออ ไหนอันนี้
เออ เล็กนี่เนาะทางใช้ค้ามันก็
อืม โอ้ยบาดขาแล้วเนาะ ไปนั่งนี่พลิก ล้ม ถ้า เฮ็ดสูงลายก็ เฮาบ่ได้ต่ออีหยังก็ย่านปิ้วเนาะแม่ตู่เนาะ แม่ตู่ก็เลยเฮ็ดต่ำๆพอดีแบบก้มเข้าไปนะ ถ้าบ่ก้มนี่ตำหัว
อืม
<laughs> ตำจักเทื่ออะไรแม่ตู้นี่
อ๋อจักสิเจอและพูด
เออ
มามาได้ก็โดน
โดน ให้ดอกแม่ตู้ ขยันปลูกผักปลูกหยังอยู่ ผักก็เต็มสวนอยู่ พักผ่อนนะเนาะแม่ตู้มื้อนี้เนาะบ่ได้ไปทางใด
มื้อนั้นก็หาอยู่นี่นี่วันนี้ก็หาอยู่นี่หมดนี่
จะน้อย เออ
เฮียยา
เสียหญ้า พ่อจังแกอันพ่อจังแปนจังเกี้ยงก้อย เสียหญ้าวายหญ้า
อืม
เวลาฝนตกมาพักหญ้างามเนาะ
อืม
ฝุ่นแป้นแปน
เขาเพชรก็กำลังหาหน่อยเพราะว่ามันสิตายตอนอันป่าแหลงอันโหนี่
อืม
ถึงฝนตกกลางคืนมา เขาเพชร
ฝุ่น ท้องผ้ากะ
มันต้องหน่อยว่าไม่ดีก็ดี
แลดๆแบบอ้ำเอ้าหน่อยพ่อแม่พี่น้องเลยมืดผ้ามืดพล จะหน่อยก็ตกตกก็ได้ พอดีแบบว่าซักเสื้อผ้าแล้วก็ตาก ฝนตกมากก็กู้
อืม
จะหน่อยแลดพอดีแบบลำบาก <laughs> ถ้ามีเครื่องปั่นเราสบายแล้วเนาะตูเนาะ เครื่องปั่นนี่แบบ ตากไว้ในห่มก็ บ่นานก็แห้ง
ก็ตาก็หันมือวันนี้หมดมือก็ว่าแหงมือนี้จึงเอาใหญ่มาหัน
เออ คือบ่เอาขึ้นมาตากเทิงชวนพี่
นั่นนะ
แดด ช่องดี
มื้อนี้เอามาตาหันแดดก็ส่องอยู่
อ่า
ก็เมื่อวานนี้โอ้บ่ทันแดดตาก
ชักใช้น้ำย้อนผู้บ่แม่ตุ
ฮะ
ไปลงไปชักน้ำย้อนผู้บ่
ซักอยู่นี่แหละซักก็หันมาซัก
เออ
โตหวานนี่
อืมน้ำย้อนได้จ้ะ
มันย้อนบ่ได้ไป
ยันตกนัก
ตั้งแต่ฝนตกตั้งแต่ฝนตก <laughs> ไป
<laughs> น้ำขุ่นเนาะ เออ
น้ำพระคุณคุณแดง
นี่ก็ถ้าถ้าว่าคล่องดีๆเนาะ เอาผ้าแบบผ้าขาว มาปิดปากตองขี้หยกขี้เหงื่อออกอย่างนี้ กินก็ บ่ค่อยอัน มีขี้เหงื่อลงแน่ ใบไม้ใบตอก
ก็มีพยางนานเดียวเนาะมัดมัดชูไว้ก็ลิงลงมา
อืม น้ำหนีได้ฉะไปตู้โตงน้ำหนีบ่ไล่บ่นี่ อยู่
ไล่แล้วปะ
ชายคาของแม่ตู้ใส่นี่
มันก็ไล่นั่น
เออชายคาใหม่นี้
อืม แค่มันโหลงข่อยไว้เอาไม้กำขึ้นมัน
เออ
ยังบ่ทันเฮ็ด
โอเคแล้วนี่ก็ได้ยังจะกินแมลงนี่ตู้
นู่นล่ะ
บ่ฮู้
อืม
<laughs> แต่เก่าแต่ละมื้อเลยจ้ะ
กินผักกินเหยื่อไฟอย่างนั้น
อืม
เมื่อวานนี้ก็เก็บบายาแล้วก็เอาผักกาดไปแกงกิน
บ่เดียวเนาะกินที่ใดก็ได้
กินแกงผักกาดตอนแรกเมื่อวานนี้
คิดอยาก อ่า
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอน
คิดอยากหยังแล้วก็หากินผู้เดียว
ฝนตกก็หานอนอยู่แล้วเนี่ยตอนฝนตก
อืม โยอยู่ผู้เดียวนอนแล้ว
มือแอวมันปืนลายกับปืนจัง
เอ้าคือสร้างว่าบัด
ก็ลานข่อยดูว่าไว้ข่อยดู อันเจ้าเฒ่าแล้ว ปืนปืนขี้เดียด
เอ้าคือว่าจังซั่นบัดนี้
อืมผู้ตายไปแล้วนี่
เออ
ลานอีนางหั่นน่ะอีนางหั่นน่ะ
อ่า
เว้าให้แม่ป๋านี่ว่าไกลแล้วนะ
อ่า
แต่แม่มันเป็นน้องสาวแท้ๆเด้
บ่ อ่า
ว่าไกลแล้ว พอดีเหอะมันก็มาเจ็บมาเป็นก็ตาย
อืม
ตัวนี้ก็ตัวนี้นี่ลูกน้องยิ่งตัวนี้ก็
ขี้เดียดยังอาบน้ำอาบในอยู่
ข่อยมักเหมือนนางอยู่เฮือนนี่ชมเฮานี่
อืม
ยานเพิ่นขี้เด็ดนี่
อืมอืม
ตัวเฒ่าแล้วนะ
อ๋อ
บ่ใช่แม่นหาอาหารเนาะ
แม่นแม่น เฮาก็อาบน้ำอาบในอยู่เด้ ชื่อผ้าแพรเฮาก็ซักอยู่
นุ่งมื้อไหนก็สร้างมื้อนั้นข่อยบ่ใช่ป้าไว้สองสามวันนุ่ง
อ่า
มื้อแรกมันก็อาบน้ำซักเปลี่ยนไม้พื้นไม้พื้นเก่าหั่นแหละแต่หากซักเนาะซักมือ
อืม โดย
แม่ว่านึ่งปาก อันน้อง น้องหญิงอยู่ตั้งอันไก่อันน้ำดื่มมัน มันไปว่าใดเฮ็ดว่าใดยังแม่นป่านี่นะมันเฮ็ด
อืม
ซักออกมาสินเป็นสินซื่อๆซักหมด
อืม
ให้แม่ป่ามัด
ซักเสื้อผ้าให้เพิ่น
อืม อืมอืมแม่ไม่มีเขาน่ะ
อืม
อันก็น้องยิ่ง
อืม
ยังก็น้องชายตัวหนึ่งก็อยู่อัน ไทย
บ่มีไม้เนาะ บ่มีไม้แอม ม้างอันนั้นแหละหลังกะสีอันเก่าได้มาแอม
หอนท้อ
ห้อม
หอน
เออ
เขาได้แซะเขาได้อัน บางหน่อยนะ เอาอันกระดาษใช้กับฝนตกมาก็ถือกับปุยลงเอง
เปื่อยขาด ต้องไหม้แน่นอนแม่ตู้เนาะ
เอาอัน กระดาษมาใช้ตั้งหนึ่งเดียวเย็นเนาะบ่หอน
อืม
ถ้าไม่มีเวลาวางก็แน่เร็วบ่วาง
อืม ยามผลเนี่ย เฮ็ดหยังก็บ่ทัน ตัดไม้ตัดตอกกับ
เอาอัน
ไปแบกไกลกันนัก
กองอันกองเขาใส่เครื่องเขาเอาถิ่มเอามาเย็ดใส่เย็ดใส่เย็ดใส่
อืม ขอน้ำเพิ่น
อืมบ่หอนนะเขาถิ่มหลาน
อ่าใช้ทางเทิงเนี่ยเนาะ
อืม
บ่อบเอาบันไดบ่แหมหน้าแหมตานะ
อืมเดี๋ยวกันเช้าเช้าเช้าแดดแล้ว
อ่าเช้าแหละเด็กก็สิตกเลยนี่
ว่านี้ ก็ว่า
อืม
มันนี่คือจะตกอยู่
โยมืดผลเนาะ ยามเพิ่นเด้ยามไห้ยามนาแหละเนาะ อ่า
เดือนนี้เดือนหกนี่เนาะเดือนหกนี่
แม่นเดือนหก เดือนหกสิเข้าเดือนเจ็ดได้แหล้ว
เดือนเจ็ดเขาพรรษา
อ่า เห็นไห้เห็นนาผู้แล้วก็แล้วผู้บ่แล้วก็บ่แล้วได้บัดนี้
อืม กำลังให้ลงกา
<laughs> แป๊บเดียว สิบกว่ามือก็ไล่ลุกแหละ สิบมือสิบปลายมือ
หน้าพวกเจ้าไอ้แล้วทางเฮ็ดที่ ไม่ล่ะเจ้าของเฮ็ดอ่ะ
เฮ็ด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 เอา
นะ
แมน อุ้ยเนาะ แบกไม้ก็นัก
นกโทยาวของผมมีเลย
อืมอ้าวท่านได้เป็นเนาะ
อันไหนก็ปลูกไว้สองสามต้นอันไหนก็
กำลังลามเครือ กำลังลามเครือ ปลูกว่าปลูกเนี่ยพอได้กินพอได้ขาย หาไปบ่แม่ตู้ไปขายหาไปบ่
หาไป
อืม
หาไปซักเต่าไว้ฉัน
บ่ย่านล่มบ่แม่ตู้
ก็ไม่ซักเต่าไป
หืม เคยล่มอยู่บ่แม่ตู้ แบบ
ลมว่าไปชวนเนี่ย ไปชวนไปเก็บผักเนาะ
บ่แบบเวลาไปไปขายขายผักขายหยังสิ เออ สักไม้เท้าไป ถ้าไปสวนนี่ล่มอยู่
ไปหลุมมาหยิบใช่ไหมเต่า หยิบใช่ไหมเต่าปลิดหลุมนอนลงลง
บ่ได้ล่มแห้งติ
อืม
เออ
ตัวนึงก็ไปแบกใหม่ แบกตั้งนี้ก็แบกเนาะมันถึงแบกแบกชั้นนี้นี่
อืม
สองอัน หลุมลาดแรงช่าง ปาโถ
อืม
เจ็บแอวอยู่แต่เดี๋ยวนี้
อ่ะ โอ้อายุหลายแล้วตู้เอ้ย
แล้วก็ ไอ้ลูกชายเพิ่นคือไม่ฮัก ไม่อันไม่ซักน่ะหลุมลง มันขึ้นอ่ะปุ๊กขึ้นมาเอาไม้ค้ำไว้ แม่บ่ฮู้ว่ามันกำอันนั้น ไปปลดเอาลักหันเกินปลดเอาลักก็มาติง ชุดโตนี่เลย
ไม่เห็นบ่
อืม
อืม
ไม่เช่าช้ำนี่เนี่ย
ลงแห้งบ่หรือว่าแบบคอยลงบ่
ปะโทมันก็ลงจนมันเขาเอาลักกำมันออกเนี่ย มันก็ทับใช้กับทางคน
เออ แล้วไผเห็นนะแม่ตู้
มีเพละ
แล้วแม่ตู้ออก
ก็ยกขึ้นก็ยกขึ้น
คอย
มันไม่ไม่โดกแล้วเนี่ย
อืม
กันแม่นไม่ดิบเลยเอานักโอ้
อืมอืมจักสิเป็นจังไรถ้าถ้าว่าไม่ดิบเนาะ
อืม ปะตึงว่าเออ กันฝนตกฟ้าลมหือมันนอนนังอ้าวเอ้ยอยู่หันไผมันใจหูไผมันจะหันมันว่าสินะ
อืม
หันมางงก็มีหน่วยไปที่ดักอ่ะ
โยต้นไม้หลายช่ำเนาะพุ่น
อืม
บนแม่ตู้นอนนะมีแต่ต้นไม้ต้นหมกหมกมะม่วง
ต้นมะม่วงชามต้นเล็กต้นหน่อย
อ่าหมกม่วง ดีทออันตูบน้อยทั้งแม่ตู้
อืม
บ่มีหมาก
นั่นแหละตรงนี้นะมัน
ถ้าว่ามีหมากนี่นอนกลางคืนนี่
ตกลงมาตื่นเอาตื่นเอาไอ้
อ่าพอดีรับแล้วโอ้ยตะลุ่งเลย ตกใจเลย
ก็มีไม่ช่างมาคลอกเขาแล้วก็ ตีนทำ กันโนมาคลาคลาดังเนื้อก็ตีนทำสังกะสีใช้นะ
อ่า หายเงียบไป
<laughs> ตอนหอรับเนี่ยบ่หูเนาะ
<laughs> แม่นแม่น อ่าเนาะ ชูๆต่อไปตู้เอ้ย
อืม
มือไรฉะสิเฮ็ดนี่
ก็หูแล้ว
อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม แต่นหูบ่แต่นหู มีใหม่ก็บ่ได้ใช้หูเตอนะ
อืม
แล้วก็
คือว่าแหละอ่า ถ้ายังน้อยยังหนุ่มยังว่าไปเที่ยวไปตัดเนาะแม่ตู้เนาะ
อืมแต่ไปตั้งเอามาก็ได้ว่าอยู่โซนเขาหันก็เนี่ย
อ่า อ่า เที่ยวไปตัดเบรกเอามา นี่แม่ตู้อายุหลายแล้วก็ ตัดไม้ตัดตอกกะไกลนี่ คันเบรกมาได้เนาะตู้เนาะ
อืม
อืมนัก บ่แม่นหยังหรอก <laughs>
ดีหวานแกนมันเอาแกนมันหวานเนาะ
อืม แม่น
ปลูกก็ปลูกหวานหวานผักเนี่ยมันเอาไปขายตลอดเลยนะ
เออ
ถ้าเฮาไปเฮ็ดตลอดก็ เอาบ่มีแหงที่ไปจ้างเอาเงินเพิ่น
อืม ถ้าอันยังน้อยยังหนุ่มเนาะแม่ตุ
อืม
รับจ้าง ลำนาเกี่ยวข้าวนะ
แต่ก่อนเอ้ยเกี่ยวข้าวปูนา แต่จ้างเพิ่นนะเลยมันเฒ่าเราเฮ็ดบ่ได้ดอก
เออเฒ่าแล้วก็แบบบ่มีไผอยากจ้างแน่
อืม ไปจีก็เอาผักกาดหวานแถม
อืม บ้านยังสิบามาปลุก <laughs> สิมานอนอยู่นี่แหละสิบ้าน พักใช้บัดนี่
จักที่เฮ็ดบ่เฮ็ดหุ่นนี่
เออ จักสิเป็นบ่เป็นเนาะ
อืม
บ่มีหยังแอมบ่มีหยังขัง อ่ะๆกลับป้าก่อนเลยเชลเลอร์ตู้เลอ
ขอบใจ
เป็นกำลังใจให้
แล้วส่งไปแล้วอันเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งก็
ชู ชูชูๆต่อไป แมน ชูๆต่อไป คุณ น้ำน้ำกับบัไหลใช่ไหมได้พ่อแม่พี่น้องเลย ไปเบิ่งน้ำทางแม่ตู้ก่อน บ่มีหยังแอมครับ ได้แต่มุงทางเทิง พักนี่ลอยอันขึ้นเทิงหลังคาเลยเนาะตุ
อืมบ่ได้บ่ได้เอาหน่วยเลยเนาะ มันมีหน่วยมันก็บ่จ้างเอาอ่ะ
เทิงอยู่ ตามเด้ นี่แหละน้ำประปา น้ำประปาแม่ตู้อ่าไผ่ไหม้ มันแข็งแน่เปิดก็ น้ำบ่ออก โอ้ แข็ง ต้องซื้ออันใหม่มาเปลี่ยน เปิดบ่ไหลเลย น้ำประปาแต่ก็เก็บคูเรือนคูเรือนเนาะ แต่เจ้าบ่บ่ได้มาเฮ็ดให้แม่ตู้แม่ตู้ก็เลยพุ่นแหละ ดอกไม้ก็งามเนี่ย ทางแม่ตู้พุ่นแหละตรงอะนะน้ำกินอยู่พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยตรงน้ำกิน กินอยู่หั่น กินอยู่หั่น กินน้ำ น้ำพล ถ้าว่าตกแรงมาแม่ตู้ก็ลงกินน้ำย้อน แต่ช่วงนี้หน้าพลก็เจ้าปล่อยน้ำ แบบน้ำให้นกให้นาปล่อยลงมาใส่ น้ำย้อนน้ำกะขุ่นแน่ ดีทอหน้าพลตรงน้ำกิน แม่ตู้อยู่ผู้เดียวกะบ่ค่อยเปลืองบันได น้ำอาบแน่น้ำกินแน่ เป็นกำลังใจให้แม่ตู้สู้ๆต่อไป ก็คือตูบน้อยก็ยังบ่ทันแล้ว บ่มีไม้แอมก็ถือว่ายังขาดเคินหลายสิ่งหลายอย่าง อ่า เพราะว่าแม่ตู้นอนกะ เสื้อผ้ากะบ่ค่อยมีปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาเงินกะ ปลูกผักไปขายอ่าแลกข้าวแน่เอาเงินแน่เนาะเพื่อมาซื้อ เครื่องใช้เป็นของอยู่ของกิน เป็นเสื้อผ้า อ่ะเพราะว่าลูกชายจูดเฮือนของแม่ตู้นี่ก็ถือว่าไหม้ไปกับไผเบิดเนาะ ก็มีอ่ากะเจ้ามาช่วยเดืออยู่ก็ ก็บ่ค่อยลายเป็นเสื้อผ้ากันเนาะ อ่ะจังไรก็เป็นกำลังใจให้แม่ตู้ชูๆต่อไปเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ชาวบัวก็สิได้กลับก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี